ดูอะไรอ่ะ
เออนั่นดินั่นดินั่นดิออกมาเร็ว
ไส
ออกมาเร็วออกมาเร็วอุ้ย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 
อุ้ยหยังโดเนี่ย คือบ่เห็นคือมีแต่หยากไย่อยู่หั้น
เอา นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไส
อุ้ย
พี่ป๊อประวังตะขาบด้วยนะ
ตัวอย่างวายอยู่เนี่ย
พี่ป๊อปป๊าป๊ามา
พอนี่ออกไปดูโอ้ยเอาหางมึงออกดู
ป๊อบเฮ็ดหยังอยู่เนี่ย
ฮะว่ามันเห็นตัวอย่างเหนียบอยู่ในนี่ละ
ไสอยู่ในไส
นี่มองมันบานเพื่อเวอร์ออกนี่แม่
แม่นหยังสิอยู่นั่น
เนี่ยอยู่ซื่อเนี่ย
ฮ้วย ระวังเด้อ บ่แม่นขี้เข็บน้อยติล่ะอยู่ในหั้นน่ะนะ
พี่ป๊อปเห็นอะไรหรอ
จังหวะยังบ่รู้กำลังหาเบิ่งอยู่นี่มึงถอยไปก่อนเด้อ
โอเคค่ะ
บ่แม่นมันมุดเข้าไปติ ลองเอามือแหย่เบิ่งดู
ถ้าเบิ่งเด้อ
ค่อยค่อยระวังระวัง
เอ้ย
ระวังระวัง
เอ้ยออกมาบ่
เห็นบ่เอ้า
เห็นอุ้ยอุ้ยเว้ยผู้ใดเปิดประตูห้ามเอ้ย
อุ้ย
ตื่นหมด
ขอโทษครับป๊อปทำอะไรอยู่ลูก ดูอะไรอ่ะ
เออนั่นดินั่นดินั่นดิออกมาเร็ว
ไส
ออกมาเร็วออกมาเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยหยังโดเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
คือบ่เห็นคือมีแต่หยากไย่อยู่หั้น
เอา นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไส
อุ้ย
พี่ป๊อประวังตะขาบด้วยนะ
เอ้ยอยากใหญ่ห้ามเอ้ยนึกว่าไม่ได้ยัง
ตื่นฮอดหยากไย่บัดนี้
เอ้
อย่าไปดึงออกแหมล่ะ
ย
มันพังญ้อนมาดึงจั่งซี้ล่ะ โอ๊ยเนาะ เดี๋ยวขี้เข็บสิตอดขามัน เฮ้ย
ว้ายโอ้ยหาแดกดากมึงเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
Five minutes later.
โอ้แผ่นอันนี้มันคือบานเพ้อเวอร์ออกเป็นแต่ดึงดีแท้ว่ะ ฮะ มุมนี่แม่นหมดเลยนี่โอ้โอ้คันได้ฝนเล็บนี่คือจีคักว่ะ
ป๊อบป๊อบมึงอย่าไปฝนเล็บอีกเด้อ อย่าไปดึงมันออกมาเด้นั่นน่ะ
บ่ดึงดอกป๊อบนั่งเล่นซื่อๆโอ้ยเจ้านี่ระแวงเลยเถอะ ออกไปโลดเจ้าไปเบิ่งหมาสองตัวพุ่นไป
โอเค โอเค อย่าพาน้องเล่นเด้อ
เผลอแล้วเผลอแล้ว <laughs> เดี๋ยวกูจะดึงออกมาให้หมดเลย